สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเม้าท์มอยข้างแบ็กสต็อปอยู่กับผมตีตี้ธีรพัฒน์ครับ
และผมภูมิกิตยศนะครับ
ครับผมรายการของเรานะครับก็จะเป็นรายการพอดแคสต์ที่คุยเกี่ยวกับเรื่องวงการเบสบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์ลีกเอยหรือว่าวงการซอฟต์บอลแล้วก็เบสบอลในบ้านเรานะครับวันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจครับท่านผู้ฟัง
จะเป็นโชเฮ Ohtani นะฮะ เจ้าของโฮมรัน สิบสาม โฮมรันใน Major League Baseball นะฮะ แล้วก็จะเป็นการย้ายทีมของ Albert Pujols นะฮะ
ครับผม
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ย ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมแรกกับ แอล เอ Dodgers เลยทีเดียว
อืมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ท่านผู้ฟังนะครับก็จะมีข่าวออกมาให้ได้เห็นตามโซเชียลมีเดียนะครับในแวดวง Major League Baseball นะฮะถึงข่าวการปล่อยตัวอ่า Albert Pujols นะครับผู้เล่นชาวโดมินิกันวัย สี่สิบเอ็ด ปีในตำแหน่งเบสหนึ่งแล้วก็ ดี เอช นะครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยสร้างกระแสค่อนข้างร้อนแรงในในโลกโซเชียลเลยนะฮะ
ใช่ ร้อนแรงบูมบูมถือว่าบูมเลยตอนนี้ ตอนตอนที่ข่าวออกมาฮะ
ใช่ ใช่คือมันเหมือนกับว่าเป็นการเป็นการเหมือนกับปล่อยให้คนคนหนึ่งที่อยู่ในวงการมาแทบจะ ยี่สิบ ปีเนี่ยอยู่ดีๆไปตัดเขากลางซีซั่นเนี่ยมันค่อนข้างรู้สึกแปลกๆเนาะ
อะอารมณ์แบบว่าเป็นการขายตัวเมสซี่อะโรนัลโดอะไรเงี้ยในในวงการฟุตบอล
ใช่ๆประมาณนั้นเลย
ใช่คือแบบดังมากเป็นเป็นข่าวที่ดังในช่วงนั้นเลยทีเดียว
ก็คือเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนคือ Albert Pujols เนี่ยคือได้ฉายาว่าเป็น The Machine นะฮะคือเป็นนักตีแล้วก็เป็น Future Hall of Famer นะฮะเดบิวต์เมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับกับทีมเซนต์หลุยส์คาร์ดินัลนะครับอยู่กันมายาวนะครับถึง สิบ ปี สิบเอ็ด ปีจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็ได้ย้ายมาอยู่ในสังกัด Los Angeles Angels ครับจนถึงเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวการปล่อยตัวและทีนี้ก็จะมีข่าวอีกข่าวนึงมากลบทันทีคือข่าวการเซ็นสัญญากับทีมอะไรครับ
ใช่แล้วครับ แอล เอ Dodgers ฮะ คู่แข่งร่วมเมืองทีเดียว
ใช่เลย อื้อหือคือบอกได้เลยว่าตอนผมเห็นข่าวเนี่ยรู้สึกแปลกใจมากๆคือทีมเมืองเดียวกันนะคุณมันเป็นทีมเมืองเดียวกันที่อยู่ที่อยู่คนละลีกใช่ไหมพี่
ใช่ คือคือแบบว่ามันคนละลีกก็จริงอ่ะแต่คือคิดภาพบอกว่าแบบสนามแทบจะอยู่ตรงข้ามกันอ่ะ
ประมาณนั้นเลย
แล้วคือ เออใช่คือแบบเราต้องมาเจอหน้ากันอ่ะคือแบบเฮ้ยคือแบบได้เหรอวะ
คืออย่างเมื่อช่วงวันช่วงประมาณวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมาเนาะก็มีการแข่งขันเขาเรียก Freeway Series ก็คือเป็นการแข่งขันที่อ่าเป็นศึกแห่งลอสแองเจลิสเลยนะคะคือ
ใช่ข้ามข้ามลีกมาแข่งกันนะฮะ
ใช่คือเป็น Angel เนี่ยแข่งกับ Dodger เป็นการข้ามลีกกันระหว่าง American League กับ National League มาพบกันนะครับแต่ว่าในช่วงเกมนั้นเนี่ยสามเกมเนี่ยผมไม่เห็น Albert Pujols ได้ลงเลย <laughs> น่าสงสารมาก
ใช่
คือ
ไม่เห็นเลยนะฮะ
คือตั้งแต่ Angel เนี่ยได้ Ohtani มาเนี่ยรู้สึกว่าจะเห่อมากเลยกับตำแหน่ง ดี เอช ใช่ไหม
คือคือ Ohtani เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยคือ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตอนที่ย้ายมาช่วงแรกๆเนี่ย คือเจ็บแบบเจ็บอีดีออดบ่อยมากคือแบบแทบจะไม่ได้โชว์ฟอร์มเท่าไหร่ คือแล้วคือช่วงเนี้ยคือเหมือนว่า เจ้าตัวเหมือนฟิตเต็มร้อยอ่ะคือลงได้ทุกเกมอ่ะ ทั้ง pitch ทั้งเป็น ดี เอช ก็คือแบบว่าสามารถทำได้ทำได้ ทำได้ perfect เลยในในตำแหน่งนั้นที่ได้ได้รับได้รับเป้าหมายในการเล่นนะ
ใช่ฮะ ด้วย อี อาร์ เอ ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลก่อนนะ ตอนนี้ อี อาร์ เอ ของเขาคือ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ ซึ่งถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะฮะ รวมถึงผลงานการตีโฮมรันที่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในเมเจอร์ลีกแล้วตอนนี้ตีไปกี่ลูกแล้วนะพี่ภูมิ
สิบสามลูกนะฮะรวมรวมวันนี้นะฮะลูกที่โคตรสูงโคตรจะสูงนะฮะเจ้าตัวคือเหมือนว่า อยากตีอ่ะฉันจะเอาลูกนี้อะไรประมาณเนี้ย
คือจน ซี ซี สวัสเทียเนี่ย pitcher เก่าของยังกี้ออกมาทวีตว่าอะไรนะ
บอทเอ่ออะไรนะแป๊บนึงนะสักครู่ขอเช็คสักครู่นะครับบอทโฮมรันนะฮะก็คือแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยซีซีเนี่ยได้โพสต์รูปเป็น รูปรูปที่เอ่อ Ohtani ตีโฮมรันในวันนี้แล้วก็ รูปที่พบกับแทมเปอร์เบย์เรย์นะที่เจ้าตัวไปงัดลูกเนี่ยแทบแทบจะตกดินแล้วเจ้าตัวงัดขึ้นไปแล้วก็เป็นโฮมรันไป เหมือนเหมือนเป็นการแซวเล็กๆน้อยๆฮะ
คืออย่างวันก่อนเนี่ยที่ที่แข่งกับบอสตันที่สนามเฟนเวย์พาร์คเนี่ยผม ผมดูไฮไลท์แล้วผมรู้สึกเฮ้ยที่มันเป็นลู่นอกแล้วเป็นลู่นอกต่ำๆหน่อยแล้วเหมือนกับว่าแกเอื้อมตีมือเดียวด้วยซ้ำแล้วมันข้าม Green Monster ฝั่ง
อ่ะฮะ
left field ไปผมว่าเฮ้ยเอาแรงมาจากไหนคนอื่นเขาตีกันแทบตาย
คือคือเจ้าตัวเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าเป็นยักษ์ เป็นยักษ์เลยเลยคือคือตัวใหญ่มากอ่ะ
สูงเท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรนะครับท่านผู้ฟัง แล้วคือมันเป็นเหมือนแบบตัวละครในมังงะหรืออนิเมะญี่ปุ่นเลยคือเป็นทั้ง pitcher ด้วยแล้วก็เป็น batter ที่ตีได้ดีด้วยคือใน
Ace of Diamond นะฮะ Ace of Diamond
ประมาณนั้นเลยคือในวงการเมเจอร์ลีกเนี่ยไม่มีคนทำแบบนี้มา จะเกือบร้อยปีแล้วเนาะตั้งแต่สมัยเบบรูธ
นะฮะเบบรูธคือตำนานแล้ว
คือตำนานนะฮะ
ช่วงยุคสมัยที่เป็นตำนานไปแล้ว
เป็นผู้สร้าง ความร้าวฉานความไรวารี่ระหว่างบอสตันเรดซ็อกซ์แล้วก็นิวยอร์กยังกี้เลยนะครับ
เราเรากลับมาที่ Albert Pujols ไหมเดี๋ยว Ohtani เราจะมาลงรายละเอียดกันทีหลังเนาะ
ได้เลยครับผม ก็หลังจากข่าวที่ทีมดอ d เจอร์เนี่ยได้เซ็นสัญญากับอัลเบิร์ตนะครับ โดย ก็จะเกิดการตั้งคำถามโดยแฟนๆนะครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็เลยได้ไปศึกษาหาในเว็บข่าวมาทั้ง ทางฝั่งข่าวของ เอ็ม แอล บี เองหรือว่า อี เอส พี เอ็น นะฮะว่าทีมดอ d เจอร์เนี่ยจะมีที่ ที่ลงให้ปูโยเนี่ยได้ลงไปเล่นหรือเปล่า คือ ที่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าดอ d เจอร์เนี่ยมีเบสหนึ่งที่เก่งมากๆอยู่แล้วก็คือแม็กมันซี่นั่นเอง
นะฮะ
ครับผม
คือพูดได้ว่าดอ d เจอร์คือตำแหน่งเขา full ทุกตัวจริงๆอ่ะ
อืม
คือ outfield ก็คืออย่างที่ทราบ Albert Pujols ก็เคยเล่น outfield ใช่ไหม คือตอนนี้ก็มี
ครับผม
เบลิงเจอร์กับมูกี้เบสก็คือแบบเออแน่นแน่นมากๆคือคือถ้าถามว่าเจ้าตัวฟิตเต็มร้อยนะก็คือ Pujols ก็แย่งยากเหมือนกันแต่คือ
ยิ่งใน ยิ่งใน
คือช่วงหลังๆมาเนี่ยปูโฮก็คือเขาจะเล่นเป็นหลักๆก็คือเป็นหนึ่งกับอ่า
อ่ะฮะ
ดี เอช ใช่ไหม
ใช่
ก็คืออย่างที่รู้อยู่แล้วว่า National League นะก็คือมันไม่มี ดี เอช ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอพอเหลืออ่ะไม่มี ดี เอช ก็จะเหลือแต่เบสหนึ่งซึ่งเบียดแม็กมันซี่เนี่ยยากอยู่แล้ว
แต่ด้วยความโชคดีเนาะ พอดีว่าแม็กมันซี่เองก็เล่นเบสสองได้ดีเหมือนกัน
ใช่ โชคดี
อย่างอย่างในฤดูกาลที่แล้วที่ได้แชมป์เวิลด์ซีรีส์เนี่ยแม็กมันซี่ก็ลงประจำเบสสองไปเยอะพอสมควร ด้วยด้วยความที่เหมือนกับว่าดอ
ใช่
d เจอร์เนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะมี utility player เยอะก็คือคนหนึ่งเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่ง
อ่าฮะ
ซึ่งผมผมมองว่าตัวโค้ชเขาเองเดฟโรเบิร์ตเนี่ยก็ค่อนข้างจะสรรหาด้วยแหละนะฮะ อย่างในฤดูกาลที่แล้วก็มีกิกกี้เฮอร์นันเดสเนาะที่เล่น short ด้วยเล่น
อ่าฮะ
outfield ด้วยตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่เรดซ็อกแล้ว แล้วด้วยด้วยเหมือนกับว่า timing มัน perfect พอดีว่าตอนนี้มันมีคนเจ็บถึง สาม คนอะในในดอ d เจอร์เนี่ย
ใช่
มีมีใครบ้างนะ เอ
ก็จะเป็นเบลิงเจอร์ใช่ไหมเบลิงเจอร์เจ็บ
ใช่ใช่แล้วก็มีคอรีซิเกอร์เพิ่งเจ็บเองมือนี่พันเป็นมัมมี่เลยครับ
ซีเกอร์ไหมคอลลี่ซีเกอร์ อืม
แล้วก็อาจจะต้องพักยาวถึงเดือนสิงหาเลยนะ
ก็คือออกข่าวเลยนะออกข่าวเมื่อวานว่าคอลลี่ซีเกอร์เนี่ยเหมือนว่าเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมว่าเพื่อแบบไปเอ็กซเรย์เพื่อเช็คเลยทีเดียวแบบน่าจะหนักน่าจะหนักเอาการเลย
แล้วก็อีกคนที่เจ็บก็น่าจะเป็นอ่า เอ เจ Pollock นะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยในเมื่อมันมีคนต้องพักงานถึง สาม คนเนี่ย มันก็จะมีช่องว่างในใน starter line up แล้ว ก็คือ คือถ้าอยากจะให้ปุโยลงเนี่ย ที่ผมดูมาก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นนะครับ ก็อย่างอย่างวันนี้นะ อย่างวันจันทร์วันนี้วันวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ที่ที่
ใช่วันนี้วันอังคาร
ที่ที่อเมริกาที่ที่อเมริกาไฮไลท์วันนี้นะครับก็ให้ปุโยลงเบสหนึ่ง
อ่ะ
starter แล้วโยกมันซี่ไปเบสสองส่วน
หนึ่งใช่
shortstop เนี่ยเราเอาคนที่เล่นเบสสองประจำไปอยู่แทนก็คือ
ลักซ์นะฮะ
ใช่ไปเล่นแทนซีเกอร์ ซึ่งตอนนี้กำลังพักผ่อนรักษาตัวอยู่ ส่วนเบสสามก็คนเดิมครับ
ซึ่งก็ถือว่า
จัสตินเทอร์เนอร์
ทำหน้าที่ได้ดีนะ
ใช่ใช่ผมว่า
ใช่ไหม
ใช่คือคือด้วยความที่เป็นเกมเกมแรกเลยที่เขามาเดบิวต์ในในตำแหน่งผู้เล่นของดอ d เจอร์เนี่ยมันแฟนๆค่อนข้างจะเฮเลยนะ เหมือนกับว่าให้ standing ovation คือยืนปรบมือให้เขาเลยว่า welcome Pujols to to this real L
โรเจอร์
real แอล เอ team อะคือคือขนาดว่ามีแฟนๆ คอมเมนต์ใน Instagram ว่าอ่า welcome to actually Los Angeles team <laughs> คือประมาณว่า แอล เอ is blue อะไม่ใช่ไม่ใช่ แอล เอ สีแดงทีมนู้นเหมือน
อ่าใช่
เหมือนกับเป็นการแซวกันนะครับ ซึ่งผลงานในการตีวันนี้ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวลองฟังพี่ภูมิเล่าดูถึงการตีของปุโยวันนี้ครับ
ก็คือเจ้าตัวเนี่ยแอดไอ้ยขึ้นไปขึ้นขึ้นตีสี่ at bat ใช่ไหมแต่คือ at bat ที่สำคัญเลยนะก็คือจะเป็นการตีเหมือนว่าคือเจ้าตัวเนี่ยตีตีลูกลูกต่ำได้ดีใช่ไหมน้องตีตี้
ใช่ฮะ
คือเจ้าตัวเนี่ยตีลูกต่ำได้ดีอยู่แล้วละแล้ววันเนี้ยบามการ์เนอร์ก็คือเหมือนว่าอ่ะขว้างเหมือนขว้างเข้าทางเขาอ่ะก็คือ ตอนนั้นมูคีเบตอยู่ที่เบสไหนนะเบสสองไหม
เอ่อ อยู่ที่สาม
เบสสามอ่ะแล้วทีเนี้ย
ใช่ใช่
Pujols ก็คือเหมือนลูกนั้นเป็นลูกต่ำนอกอ่ะคือเจ้าตัวก็ตีลูกต่ำอยู่แล้วก็ตีเจาะช่อง short กับสองออกไปนะฮะก็เป็น อาร์ บี ไอ ให้มูกี้เบตแล้วก็เป็น run ที่สองให้ดอ d เจอร์เนี่ยขึ้นนำไป
คือใน
ก็คือ
ในในในเกมที่แบบเป็นเดบิวต์แล้วมันเป็น run สำคัญเนี่ย แล้ว
ใช่
ด้วยความที่ pitcher เนี่ย ก็อย่างเป็นถึงกับเมดิสันบัมการ์เนอร์นะฮะ ก็เป็น pitcher คนที่อยู่ในวงการยุทธจักรนี้มานานพอสมควร แล้วใน
นานนานมากเลย
ในในเหมือนกับว่าช่วงต้นเกมเนี่ย หลายๆคนก็ตีไม่ได้นะ ตี pop fly ตี fly out หมดเลย
ไปเอาฟาวเอาออกไปเยอะเยอะเหมือนกัน
ใช่ คืออย่าง at bat แรกที่อัลเบิร์ตเนี่ยลงมาตีลูกบัมการ์เนอร์ก็จะเป็น center fly out แต่เขาตีออกไปได้สวยนะ ผมว่าเท่าที่ผมดูคือคือเต็มไม้แล้วก็มีความมั่นใจ
ใช่ใช่คือคือเจ้าตัวเนี่ยเหมือนว่าพกความมั่นใจมาจากแบบแองเจิลด้วยอ่ะ
ใช่ๆเหมือนกับว่าไม่ค่อย
คือพร้อมลงเล่นเลย
พร้อมที่จะลงเล่น คือเขาก็คงจะมีความอยากเล่นแหละ ใครๆก็อยากเล่นเนาะในฐานะนักกีฬาอาชีพขนาดนั้น
ใช่ใช่
แต่ว่าคือมันก็มีประเด็นไงพี่ภูมิว่าเหมือนกับว่ามีคนตั้งคำถามว่าทำไมอยู่ดีๆแองเจิลถึงปล่อยตัวปูโยออกมา ทีนี้มันก็มีข่าวมาเหมือนกับเป็นข่าวหรือว่า
อ่าใช่
คือคือตัว
ซึ่งซึ่งพี่ก็พี่พี่สงสัยเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคือบุคคลที่แทบจะเป็นตำนานของทีมได้เลยอ่ะก็คือเขาเขาปล่อยปล่อยอยู่ก็แบบมีข่าวออกมาแล้วก็ปุบปับปล่อยไปเลย
ใช่ๆทีนี้เนี่ยมันก็มีออกมาประมาณว่าตัวอัลเบิร์ตเองเนี่ยอยากต้องการที่จะเป็นผู้เล่น starter ในทุกๆวันในตำแหน่ง base หนึ่งอะไรอย่างนี้ ซึ่งซึ่งเจ้าตัวเองก็บอกเขาเขาผมไม่เคยพูดอะไรอย่างนั้น คือตอนที่เข้ามาตั้งแต่ Spring Training แล้วคือเขาก็บอกว่ายินดีที่จะทำทุกอย่างอ่าไม่ว่าจะเป็น pinch hitter เองจะเป็น
ทีม
base หนึ่งหรือว่าจะให้คำแนะนำ to the young guy ให้คำแนะนำน้องๆ เพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างนี้เขายินดีทำหมด คือเขายังมีความอ่ากระหายแล้วก็โหยหาในในในฐานะนักเบสบอลอาชีพอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่ง
ใช่
starter เขาก็ยังสามารถทำประโยชน์อย่างอื่นได้ในในในเกมนี้นะฮะ แล้วพอเขา
ใช่ใช่คือคือคนในวัยสี่สิบเอ็ดอ่ะคิดคิดคิดภาพออกไหมคนในวัยสี่สิบเอ็ดแบบ
อือฮึ ผ่านอะไรมาเยอะด้วย
คือเขาเขาไม่ได้โหยหาที่จะเป็นตัวจริงอะไรขนาดนั้นหรอก
ใช่ แต่คือ passion อะ passion passion ยังมีอยู่
เขาแค่รู้สึก ผูกพัน
แต่แค่เขามีหลายวิธีที่จะทำให้ให้
ใช่
achievement ให้ goal ของทีมเนี่ยมันมันบรรลุลุล่วง
ใช่มันสำเร็จไปได้ใช่ใช่
อย่างอย่างวันนี้ผมดูในข่าวที่เป็นบทสัมภาษณ์ของอัลเบิร์ตผมฟังแล้วผมประทับใจมากคือคือเขาบอกว่าขอแค่บอกมาเลยว่าจะให้ทำอะไรยินดีทำหมดจะนั่ง bench จะเป็น pinch hitter จะเล่น
อืม
base หนึ่ง
คือคือเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อทีมว่างั้น
ใช่แล้วก็หวังว่าที่จะเข้ามาช่วยทีมนี้เนี่ยอ่าจะมาช่วยดอ d เจอร์เนี่ยในการอ่าหาแหวนในวงให้กับทีมนะครับก็คือเขาตั้งเป้าไปขนาดว่าอยากจะเป็นแชมป์ World Series อีกครั้งในปีนี้ร่วมกับทีมดอ d เจอร์ซึ่งบทสัมภาษณ์เนี่ยคือผมฟังรู้สึกว่าเออคือคือขนาดว่าเพื่อนร่วมทีมแล้วเขายังให้คำเปรียบเปรยไปว่ายังมียังเหมือนกับเป็นน้ำมันที่ยังเต็มถังอยู่อะถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีแล้วอย่างเงี้ย
สิบยี่สิบปี
คือ ใช่ แล้วประจวบเหมาะกับด้วยความที่ที่ทีมดอ
ก็ถือว่า
d เจอร์เนี่ยเหมือนกับเป็นทีมที่ตีลูกอ่า
เชื้อสาย
pitcher pitcher ซ้ายไม่ดีใช่ครับ ถ้าเทียบสถิตินะที่ผมจดมาก็นี่อย่างอ่า ทั้งทีมเนี่ยของของดอ d เจอร์นะครับ ตีลูกของอ่า pitcher ซ้ายเนี่ย stat ก็จะอยู่ที่แป๊บหนึ่งอันนี้ต้อง shortcut หาไม่เจอ
ยาวๆไปเลยไหลไหลไปเลย
อ่าเจอละนะครับ ก็อย่างทีมดอ d เจอร์เนี่ยมีสถิติในการตี pitcher ของที่เป็นคนขว้างขวานะฮะ อยู่ที่จุดสองห้าเก้านะครับ แล้วก็จะมีจุดเจ็ดเก้าสามที่เป็น stat ของ โอ พี เอส นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อกลับกันพอมาตีลูกที่เป็น pitcher จากฝั่งซ้ายเนี่ย ก็จะสถิติลดมาเหลือจุดสองหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็เป็นจุดสามหนึ่งสามแล้วก็จุดสามสี่หก ขณะที่อัลเบิร์ตเองเนี่ยมีสถิติในการรับมือกับ pitcher มือซ้ายเนี่ยทั้งฤดูกาลปีนี้นะครับตีมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด at bat นะครับ แล้วก็สามารถมีสถิติถึงจุดแปดเจ็ดแปด โอ พี เอส นะครับ แล้วก็สามโฮมรัน
เยอะนะ
อะไรนะ
เยอะเยอะมากเลยอะเยอะมากคือคือเจ้าตัวทำได้ดีมากเลยอะ
ใช่ใช่คือ ใช่คือ
สำหรับการเป็น pitcher ซ้าย
สถิติในการรับมือกับ pitcher ซ้ายของอัลเบิร์ตเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นที่ไว้วางใจได้เลย แล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นโอกาสอย่างหนึ่งสำหรับทีมดอ d เจอร์ที่จะนำตัวอัลเบิร์ตเนี่ยมามาเพิ่ม มาลบจุดอ่อนของทีมลงเพื่อที่จะมี batter ในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆ ใช่ไหมฮะ อย่างสมมุติว่าผมมองนะว่าถ้าอย่างในบางเกมเนี้ยถ้าทุกคนสมมติหายดีแล้ว Recovery แล้วเงี้ยลงมาแล้วอัลเบิร์ตเองไม่ได้ลงเป็น starter line up เนี่ย แต่พอในถึงคราวที่ต้องตี at bat ที่สำคัญจริงๆเนี่ย จะมีการเปลี่ยน pinch hitter มาให้อัลเบิร์ตลงไปตีเอง มันก็ยังไม่เสียหายใช่ไหม คือมันเป็นการ
ไม่เสียหายเลยคือเจ้าตัวทำได้ดีมาก
ใช่คือมันเป็นการตัดสินใจเดินเกม การวางแผนเกมที่ที่เป็นหลากหลายแนว เป็นกลยุทธ์ของของผู้จัดการเนาะ ผมว่ามัน work มากที่ที่ดอ
ใช่
d เจอร์ได้ตัวอัลเบิร์ตมาในช่วงเวลาแบบนี้
ถือว่าเป็นช่วงช่วงสำคัญเลยนะเหมือนเหมือนประมาณว่าช่วงช่วงช่วงหลังๆมาก็คืออย่างที่จิตตี้บอกนะว่าตีตี pitcher ตายไม่ได้เลยอะแล้วคือคือถ้าทีมยังยังจมอยู่อย่างเงี้ยอย่างสมมติวันเนี้ยเจอไม่ได้ตันไปบาร์กันเนอร์เข้าไปคือแบบไปไม่เป็นกันเลยอะแล้วพอมี Pujols เข้ามาก็คือเหมือนแก้สถานการณ์ได้ดีเลย
ใช่ฮะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องให้เครดิต pitcher ของทางดอ d เจอร์นะ อย่างวอลเกอร์บิลเลอร์เนี่ยผมก็ว่าค่อนข้าง pitch ดีเลย อาจจะมีหลุดๆไปบ้างในในบางจังหวะ แต่พอแต่บอกเลยว่า slider ของเขานี่แบบคมจริงๆ ผมมาชอบกางเกงของเขามากเลยนะ ใส่แล้วมันแบบ <laughs> เหมือนยุควินเทจเลย จะฟิตฟิตก้นหน่อย ค่อนข้างเป็น pitcher ที่ที่น่ากลัวทีเดียวครับ เป็น starter ที่ที่ดี ด้วยความที่ดอ d เจอร์เองก็เป็นทีมที่มี pitcher หลายคน แล้วก็ใช้เปลืองนะบางเกมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก แต่ว่าเขามี starter pitcher ที่ระดับดีๆตั้งหลายคนเนาะ
ใช่ คือก็ยังคงความน่ากลัวตั้งแต่ปีที่แล้วไว้อะแล้วก็
ใช่ ตัวชุดตีเองตัวเกมรับเองก็แข็ง
ยังไม่แผ่วเลยอะ
ถึงแม้ว่าใน
ก็พี่พี่ว่าอาจจะ อาจจะถ้าทำถ้ายังคงฟอร์มแบบนี้ก็คือน่าจะ มาป้องกันแชมป์ได้นะในปีนี้ในความคิดพี่นะ
ต้องใช่ใช่ต้องต้องรอลุ้นเนาะแต่ส่วนส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เชียร์ครับไงคืออย่างวันนี้ก็มีบรรยากาศที่ Wrigley Field ก็น่าอบอุ่นเหมือนกันจอห์นเลสเตอร์กับ กับคายชาวเบอร์นะครับก็กลับไปเยือนสนาม
ในทีมเก่านะฮะ
ใช่ บรรยากาศอบอุ่นนะครับ
โอเค หลังจากเรื่องพูโฮเราจะไป โอตอนนี้ไหม
อ่าได้พี่เดี๋ยวเราย้อนกลับไปที่โชเฮโอทานิกันดีกว่า ซึ่ง fever ใน fever ใน ไอ จี ผมเนี่ยขึ้นมาบ่อยมากเกี่ยวกับโอทานิผมคิดว่าเขาเป็นเป็น player ที่น่าสนใจจริงๆเนาะ คือเหมือนกับว่าช่วงสองปีที่แล้วที่เขาเดบิวต์มาเหมือนกับเขายังไม่ได้โชว์ศักยภาพได้เต็มที่เท่าไหร่เนื่องจากติดปัญหาบาดเจ็บ
ใช่ที่เต็มที่ยังไม่ได้โชว์เท่าไหร่
พอพอมันเหมือนกับว่าเข้าที่เข้าทาง เหมือนเราก็ดูเราก็สนุกนะเหมือนกับว่าได้เห็นเหมือนตัวการ์ตูนในชีวิตจริงที่ออกมาลอดเล่นทั้งบนเนินทั้งบน
ใช่
batter's box
แต่จะบอก
อืม
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปสองปีเนี่ยพี่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้ได้ แบบไม่ได้น่าเกลียดมากนะแต่คือเนื่องจากอาการบาดเจ็บอ่ะก็เลย ทำให้ต้องแบบ drop ไปเยอะเลยอ่ะ
ใช่เราเห็นเขาได้น้อยในในสนามมากๆ
ใช่คือคือเป็น starter pitcher แล้วก็เป็น batter เนี่ยคือเจ้าตัวทำได้ดีเลยนะตอนตอนเดบิวต์อ่ะ
ทีนี้ก็ต้องมาดูนะผมผมว่าในอนาคตเนี่ยเขาน่าจะเป็นที่จดจำเหมือนอิชิโร่ได้เลยนะแต่แต่ว่าจะทำได้เป็นระดับตำนานเท่าอิชิโร่หรือเปล่าเราก็ต้องมาดูในระยะยาว
ใช่ใช่ ยืนยิ้มกันยาว
ใช่คือถ้าถ้าถามว่าเราพูดถึงผู้เล่นเมเจอร์ลีกคนไหนที่เป็นชาวญี่ปุ่นแล้วเรารู้สึกอ๋อขึ้นมาทันทีก็คงจะไม่พ้นอิชิโร่ใช่ไหมครับ
ๆใช่
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีผู้เล่นมากมายที่มาจากแดนประดิบแต่ถ้าถามว่าเอ้ยรู้จักคนญี่ปุ่นที่เล่นเมเจอร์ลีกไหมก็คงจะตอบแต่ชื่ออิชิโร่
ซึ่ง ใช่ที่หลักๆเลยนะ ซึ่งเมเจอร์ลีกเนี่ยเราต้องมาดูโอตอนนี้ว่าว่าเจ้าตัวเนี่ยจะฟิตฟิตขนาดที่ว่าเล่นอย่างต่ำแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเกมได้หรือเปล่านะแบบ คือเพราะว่าเกมมันถี่มากอะ ต้องต้องมามาวัดกันที่ความฟิตแล้วตอนเนี้ย
ทีนี้เนี่ยก็
แต่แต่คือนะ
ก็น่าลุ้นเหมือนกันเนาะให้ให้ให้แองเจิลเนี่ยได้เข้าไปรอบลึกๆขนาดเพย์ออฟเนี่ยเราก็อยากเห็นแบบว่ามี feel ได้ได้ชิง World Series บ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ คือก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะที่จะเข้าไปชิงอ่ะ
คือขนาดอิชิโร่อยู่ อยู่ในเมเจอร์ลีกมาหลายปีก็ไม่ได้แหวนไปซักก็แหวน
ใช่ใช่
<laughs> คือเหมือนกับพอย้ายไปทีมไหนมันก็จะมีจังหวะที่ขนาดยังกี้ที่เมื่อก่อนก็ได้ได้แหวนบ่อยแต่พอ พอช่วงที่อิชิโร่ย้ายไปช่วงนั้นยังกี้ก็ไม่ได้แชมป์เลย ส่วน
คือลองลองนับคนที่คนเอเชียคนญี่ปุ่นคนเกาหลีหลักๆที่ที่ที่แบบบูมบูมตอนนี้ก็คือใครนะ จิมแอนชอยใช่ไหม
อ่าฮะจิแมนชอยแล้วก็คิมฮาซอง เป็น rookie ใหม่นะครับจาก
ปีที่แล้ว
ใช่ ปีนี้ปีนี้มาจากคีวูมฮีโร่อยู่
ใช่
ซานดิเอโกพาเดใช่พี่สองสามวันที่แล้วที่เขา รับดีๆเลยที่ที่รับ double play กระโดดขว้างแล้วก็ซัดโฮมรันไปลูกหนึ่ง
ตีโฮมรัน
อืม คือก่อนที่เขามาเดบิวต์เนี่ยเหมือนกับให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอยากจะเป็น Rookie of the Year ให้ได้ในปีนี้นะ แต่ว่าผลงานการตีที่ผมดูก็ก็ยังไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ แต่ว่าเกมรับนี่บอกเลยว่ารับดีมาก ท่าสวย รับแน่น
ใช่ คือ double play ที่เขาทำเนี่ยคือเหยียบขวาใช่ไหมเหยียบเหยียบขวาแล้วแบบขว้าง
ใช่ เหยียบขวากระโดดขว้าง
แบบ perfect มากอ่ะ
ใช่แบบอยู่ข้างๆ runner กระโดดขว้างข้าวมานี่โห อย่างกับหนังแอคชั่น คือสมัยเขาอยู่เกาหลีเนี่ยเขาก็เล่นเล่นทั้งเบสสามทั้ง short เลยนะ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ที่มี skill การเกมรับเนี่ยได้ได้ดี แต่สมัยอยู่อยู่เกาหลีนี่เห็นมีแต่ไฮไลท์ตีโฮมรัน ไม่แน่ใจว่าพอมาอยู่ในเมเจอร์ลีกนี่มันอาจจะมีความยากมากขึ้น
อืม
เหมือนเหมือน Ohtani แรกๆช่วง
ซึ่ง
ช่วงนี้เนาะ spring training
ใช่ช่วงเดบิวต์
ก็ขัดก็ขนาดว่าต้องเปลี่ยนวงเปลี่ยนท่า batting stance ไปเลย หลังจากที่เมื่อก่อนเป็นคนที่ยกขาสูงมากตามสไตล์ผู้เล่นญี่ปุ่น
ที่เกาหลีนะฮะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่ปักบิดแล้วก็ตุ้ม คือปรับตัว
ซึ่งทีมแฮตองเนี่ยเหมือนพี่พี่พี่ในความคิดพี่นะพี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องความกดดันมากกว่าซึ่งในเมเจอร์ลีกอ่ะมันขึ้นชื่อว่าเมเจอร์เนาะมันมันไม่ได้ง่ายอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ คือ
ใช่
ทุกคนเหมือนไม่ใช่คนอะ
ใช่คือคือถ้าถ้าถ้าคุณทำได้ไม่ perfect ได้ทำได้ไม่ดีพอคุณคุณก็ต้องโดน drop อยู่แล้วเป็นสำรองอยู่แล้ว
ใช่ ทั้งมันเป็นขึ้นอยู่กับวงการแวดวงธุรกิจด้วยเอยหรือว่าผลงานด้วยเอยแต่ทีนี้เนี่ย <laughs> พูดถึงเรื่องความเวอร์ของเมเจอร์ลีกเนี่ย
ใช่
คือใครคิดว่าดูการ์ตูนมาแล้วรู้สึกว่าตัวละครในการ์ตูนมันเวอร์เนี่ย พอมาดูในเมเจอร์ลีกจริงๆโหผมว่าแม่ง <laughs> ยิ่งกว่าเวอร์ของเวอร์ของเวอร์อะ
ใช่ยิ่งยิ่งกว่าการ์ตูนอ่ะ
คือยิ่งแบบโห แต่ละแต่ละ play ที่แบบเราได้ดูคือมันสุดๆไปเลยเนาะ
โมลิน่าเช็คอะไรเงี้ย
ใช่มวยหน้าเช็คไปแอคแท็กลินดอร์รับมูกี้เบสโอ้โหวันนี้ล่าสุดไฮไลท์วันนี้เลยที่กระโดดไปชนตรงเส้นกำแพงฝั่งที่นั่งคนดูแล้วก็รับได้ในเขต
ไบเอส รับ รับ โอ้โห
right field เขต foul ball โหผมพุงแทบจะพุงคือพุงอะชนไอ้นี่ไปแล้วอะไอ้ที่กั้นอะรับได้โหแบบเก่งเก่งมากจริง
คือ มันมันเป็นแบบลีกของคนเหนือคนอ่ะ
ๆ ใช่ คืออย่างที่ปีที่แล้วเขาแซวกันเลยนะว่าคุ้มทุกทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อตัวมาจริงๆมูกี้เบสค่าตัวแพงมาก
คือเขาทำได้เกินค่าตัวนะพี่ว่า
ใช่ใช่ใช่คือคือตีก็ดีรับก็ดี
พี่เบน
ค่าเซ็นสัญญาเท่าไหร่นะสามร้อยกว่าล้านเหรียญโห
กี่ปีนะ
สิบปีประมาณสิบ
เจ็ด สิบเลยเหรอ
รู้สึกจะเป็นสิบปีนะ ถ้าจำไม่ผิด
โหดนะ
อืม อยู่กันไปยาวๆ แถมแกเป็นแกเป็นโปรโบลิ่งกันนะ
ก็ ดูกันยาวๆเหมือนกันนะถ้าอยู่ยาวๆโอเควันนี้ก็เรามีมาประมาณนี้เนาะก็จะมีมารายงานเรื่อย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ด้วยความที่เป็น episode แรกด้วย ถ้าเราสองคนพูดอะไรไปแล้วอาจจะงงๆบ้าง หรือว่า <laughs> เราก็ตื่นเต้นนิดนึงเนาะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะ
ๆครับ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่
ใช่
ก็ อี พี หน้าเราจะมีแขกรับเชิญหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่า
อือฮึ
น่าจะเป็นดีกรีทีมชาติไทย
อืม ชุดเอเชียนเกมหรือเปล่า
สตาร์ดัง สตาร์ดัง
ใช่ ก็เดี๋ยวเราลองหาเปลี่ยนคนใกล้ตัวมามาคุยกันบ้าง อาจจะคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ เอ็ม แอล บี บ้าง เผื่อ
ใช่ครับ
เผื่อเวลาท่านผู้ฟัง
ก็
จะได้นึกเรื่องใกล้ตัวออก อาจจะมีรอยยิ้มสร้างรอยยิ้มความขำกันบ้างนะฮะ
ก็รอติดตามชมได้นะครับ
ครับผม ก็
อีกไม่นานไม่นานเกินรอ เราจะจัดให้ทุกท่าน
ใช่แล้ว episode นี้ขอบคุณมากนะครับ
โอเค
ท่านผู้ฟัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ